จริงนะฮะอ่ะมาที่เรื่องที่ยิ้มนะฮะคืออยู่ดีๆก็เนี่ยทุกคนส่งกันมากันใหญ่เลยบอกว่าทันเหมือนกันค่ะแล้วก็สมัยก่อนอ่าน้ำมันแปดบาทน้ำอัดลมขวดละห้าบาทเลยคนก็ส่งมาบอกว่า
สามจ้ะ
เออ อุ้ยเธอทันสามบาทเหรอฉันไม่ทันน่ะ
ฉันแก่กว่าเธอนะอย่าลืมภูวนาถ
สามบาทเองเหรอจริงเหรออ่านทันประมาณห้าบาทละ
สามบาท
แต่แต่เมื่อก่อนมันจะ
สามบาทจ้ะ
เมื่อก่อนมันจะมีซื้อน้ำอัดลมที่โรงเรียนน่ะที่มันเป็นไอ้เครื่องกดอะที่มัน
แก้วละบาท
เออแก้วละบาท
มันจะมีแก้วละบาท
ถูกถูกถูกทัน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 
แก้วละบาทแล้วจะเป็นแก้วแบบกึ่งกึ่งเทียนไขอ่ะไอ้ที่เขาเป็นแบบแก้วแบบกระดาษอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะขูด
แล้วสัก
ขูดได้ขูดได้
แล้วสักพักจะเป็นแก้วพลาสติกอันนั้นแก้วละบาทแล้วยังกินน้ำฟรีที่โรงเรียนหมายถึงว่าไอ้พวกน้ำแบบไมโลโอวัลตินอย่างนั้นอยู่เลย
อืมอืม อืมอืมอืม
ที่เขาส่งมาบางวันนะฮะ
เออเออเออทันทันทัน
คนละสามบาทจ้ะเด็กๆบางยี่ห้อสองบาทห้าสิบด้วยจ้ะ
ทัน แล้ว เมื่อก่อนมีไม่รู้ที่โรงเรียนมีนี่ด้วยอ่ะไอซี่รู้จักไอซี่ไหม
เดี๋ยว
รู้จักปะ
เดี๋ยวนะอธิบายก่อน
<laughs> เอาละฉันเริ่มไปไกลแล้วฉันขอโทษนะไอซี่ที่มันแบบที่มันเป็นแบบ เป็นเกล็ดไอเหมือน เหมือน Slurpee เดี๋ยวนี้
เกล็ดน้ำแข็งเหมือนแค่เหมือน Slurpee อ่ะ
เออคล้ายๆ Slurpee อะแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ Slurpee ยังมีหรือเปล่า ในเซเว่นอะแต่ว่าแบบไอไอซี่เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นรูปหมีอะรูปหมียืนเกาะไอเครื่องนี้อยู่อะ
อืม
แก้วละสามบาทเองอ๋อแก้วมันเริ่มเลยอะ
อ่ะ
แก้วละสามบาทเอง
เธอทำไอติม ทันไอติมแท่งแท่งละบาทไหม
แท่งมียี่ห้อหรือ
จำยี่ห้อได้ไหมมันจะ
จำไม่ได้เขย่าเอาเหรอ
อาปาเช่
อ๋อไม่ทัน
ไม่ไอติมแท่ง ที่แบบขายในตู้อย่างเงี้ยในโรงเรียนมันจะมีอ่ะที่มันมีแบบรสอะไรเขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวดำข้าวโพดถั่วดำ
ไม่ทัน อ๋อเหรอ
คือมันจะมีไอติมแท่งแบบนี้ในโรงเรียนอ่ะ
ไม่ เพราะอ่านไม่ชอบรสพวกนี้ไง ก็เลยไม่ชอบก็เลยก็เลยไม่ทันมั้งจำไม่ได้ละนั่นแหละแล้วเนี่ยทุกคนส่งมาอวดส่งอวดกันใหญ่เลยทันสมัยนั่งรถเมล์สลึงเดียวแล้วก็ส้มตำกระเนี่ยไง
อ๋อ กินทุกอย่าง ฮะ เรื่องเดียวเองเหรอ
กระทงส้มตำกระทงละห้าบาทรู้จักค่ะไอซี่มีรสองุ่นแน่จะเจอเพื่ออะไรเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าทันเก๊กฮวยเป็นแก้วแช่ตู้ข้างทางแก้วละสามบาทไหม
อุ้ยตาย ที่ตามร้านขายยา
แล้วมันเป็นเก๊กฮวยที่อร่อยด้วยนะ
ถ้า ตามร้านขายยา แล้วทานนมถุงป่ะ
อืม ทัน
นมถุงที่ร้านนะแล้วก็ต้องเอามาเปิดตัด
อร่อย นมถุงอร่อยนะนมถุงอร่อยนี่ไงแล้วก็มีคนบอกว่าเป็นไปได้ว่าแบบรู้จักรู้จัก อาร์ ซี กับซันเค้กไหมรู้จัก
รู้จัก
<laughs> แล้วพอเวลาซื้อเสร็จปุ๊บ
อาซีรู้จักสิ
ต้องต้องเอาฝามาแคะใช่ไหมแล้วฝาด้านในออกมามันจะเป็นรูปเครื่องบินเออเปิดยางเป็นรูปเครื่องบิน
เปิดยาง
อุ้ยมีความสุขมาก
เธอจะ เนี่ยมันต้องดูว่าคนที่ส่งมาเนี่ยอายุเท่าไหร่
<laughs> ได้พูดได้พูดเรื่องอดีต
ชอบ happy
อืม
ไม่แต่มันจะเห็นอะไรนะความเจริญเติบโตความก้าวหน้าของเศรษฐกิจของอะไรนะเห็นภาพรวมนะที่เราพูดอยู่เนี่ยคือการมองภาพรวมทางเศรษฐกิจอยู่
อืมทันสยามสเต็กไหมทานอร่อยเนาะสมัยก่อนถือว่าหรูนะเมื่อก่อนใครกินสยามสเต็กถือว่าหรูเออเนี่ยอันกินไอติมตอนเด็กก็คือกินยักษ์คู่แหละตอนเด็กเนี่ยนะส่งกันละเนี่ยส่งมายักษ์คู่มากันใหญ่อืม
ทัน ยักษ์คู่ ยักษ์คู่มีสิ
อ่ะโอ้โห
คืออุ้ยมันก็มีตั้งหลายแบบ อะไรหัวเราะอะไร
ทันขนมกาก้าที่มีที่มีของเล่นอยู่ในถุงไหมคะทัน
พูด ทัน แล้วอ่ะทุกคนอ่ะไอพอที่มันลิงโก้อย่างเงี้ยจะต้องเอามาใส่นิ้วปะล่ะ
<laughs> เคย
เวลาที่เป็นพวกรูรูอ่ะก็ต้องเอามาใส่นิ้วแล้วก็กินทีละอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วก็กินเทละนิ้วแล้วก็ต้องให้เปื้อนทุกนิ้วอย่างเงี้ยบ้าจริง
ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ต้องพูดยี่ห้อเรียงกันอ่ะ
แล้วก็มีข้อความส่งมาว่า นี่คือช่วงเวลาของคนแก่คุยกันใช่ไหมถูกต้องจ้าปล่อยให้พี่ปล่อยให้พวกพี่บ้างจ้าจ้า นิดนึง
เอ้ยมันก็มีอันนี้ป่ะอ่าน ทวิตตี้ป่ะ
อืม
ทวิตตี้จิกกี้ลิงโก้เห็นว่ามันจะเรียงกันอ่ะ
เออเออเออจำได้จำได้อ่าอ่าไอติมโพลี่จำได้ไหมที่หักป๊อกเงี้ยจำได้ไหม
อ่ะ จำได้จำได้
อืมสาราโฟโมสอย่างเงี้ยอ่า
แล้วก็กินยาก เลอะเออ
ทันหมดเลยอ่ะ ทันหมดเลยแย่ละอืม
ท่านค่ะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายมันเป็นเรื่องที่เราควรจะภูมิใจถูกป่ะทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกับเราเราต้องภูมิใจแต่เราจะไปร้องหาราคาแบบวันนั้นไม่ได้แล้วเพราะวันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะจากที่เขาเคยตรึงเอาไว้หกบาทมานานหลายปีมีสามยี่ห้อปรับขึ้นหนึ่งบาทเรียบร้อยนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าสิงหาแก๊สหุงต้มก็เป็นไปตามนัดขึ้นเดือนละสิบห้าบาทจะขึ้นสามรอบเดือนนี้ก็ตามนัดก็เลยทำให้ราคาไปอยู่ที่สี่ร้อยแปดบาทและแน่นอนค่าไฟสิ้นเดือนนี้ดูบิลกันไปเลยราคา
ใช่อืม ครับ ถูก
สี่จุดเจ็ดสอง จ้ะขึ้นมาหกสิบแปดสตางค์จ้ะ
ครับผมก็บอกว่าค่า เอฟ ที จะมีการพิจารณาปรับราคาทุกๆสี่เดือนจากนี้นะครับอ่ะรับทราบกันไว้จ้ะเพราะฉะนั้นก็ประหยัดบริโภคแต่พอดีนี่ข้อความยังมาไม่หยุดเลยนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนทุกคนพยายามทุกคนพยายามนำเสนอความทรงจำวัยเด็กยำยำช้างน้อยสองบาทจำได้ถุงเท้านักเรียน
อืม
เอส ซี เอส <laughs> ฉันจำได้
อุ๊ย
เอส ซี เอส ที่
คาสันป่ะ
โลโก้เป็น
แล้วก็มีคาสันด้วย
คาสันยังมีอยู่เลยตอนนี้คาสันยังทันสมัยอยู่เลยคาสันทุกวันนี้ยังมีอยู่เลย
เอส ซีเอส
เอ่อเอสซีเอส
รองเท้านักเรียนบาจาป่ะ
เอส ซี เอส ของพาจาเหรอไม่แน่ใจแต่ถ้าจำไม่ผิดเป็นรูปนกเพนกวินมากเป็นรูปนกเพนกวิน
ไม่ใช่ ไม่รู้อะ
อืม
บาจาแล้วก็มีต้องใส่รองเท้าผ้าใบต้อง
ช็อกโกแลต
บี เอ็ม สองพัน
อ่า
เธอจำได้ป่ะ
ของฉันรุ่นสองพัน ชั้น สองพัน เทอร์โบจ้ะ
โอ้โห
เหนือ
แหมขิงใส่สองพันเทอร์โบฉัน
มีความเหนือกว่านิดนึง มีความเหนือกว่าขอปาดหน้าหน่อย
ฉันอาจจะเรียนจบไปแล้วไงเลยไม่ทันได้เทอร์โบ
อ๋อเหรอเธอไปเป็นเราเราคือลูกแก้วแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันฉันฉันเรียนจบแล้ว <laughs> เลยไม่ทันได้เทอร์โบเธอเคยทันใส่นันยางแล้วเหยียบส้นป่ะ
ทัน
มันต้องแบบมันต้องเจาะจงแล้วมันต้องเหยียบส้นมันต้องแบบนั้น
อืม
รองเท้าดีๆเอาไปเหยียบให้เละ
ทัน ทันคุณยายวรนาถรุ่นคุณนกไหมใครอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
ทัน
ใครคือคุณนก
เดี๋ยวสิก็คุณยายวรนาถรุ่นแรกที่มีพี่เหมียวชมัยพรด้วยป่ะ
เออเออทันรุ่นนั้นทันพี่เหมียวชมัยพรไข่ตะขาบ
ใช่ไหม
แต่จำ
ใช่ไหม
จำคุณนกไม่ได้จำคุณนกไม่ได้นะฮะ อืม
หรือเปล่าเราอะ
<laughs> รักเราคือลูกแก้วอ่ะถ้ารักเราคือลูกแก้วอย่าลืมตามไปเชียร์พี่อ้อมใน Cassette Festival Concert นะจ๊ะบัตรเหลืออยู่นิดหน่อยเท่านั้นนิดจริงๆนะครับรีบไปซื้อซะ
แต่นิดจริงๆอะ
อืมจริงๆนิด
แต่เหลือนิดจริงๆอะ
นิดแบบพูดตรงๆจะเรียกว่าเต็มแล้วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไปเถอะนะคะอ่ะโอเคครับผม
แต่เราไม่อยากปล่อยคำว่า โซเอาออกไปค่ะเพราะเราก็อยากได้เงินนิดนั้นมามาใช้เหมือนกัน
เอ่อนิดนึงก็โอเคอยู่จ้ะก็นิดนิดก็เอายุคนี้ทันปากการอตติ้งไหมคะทันจ้าอ่ะยังไม่จบนะยังไม่จบกระเป๋านักเรียนจาขอบแล้วต้องเอาตัวคลิปกระดาษมาหนีบให้มันแบนๆด้วยถูกไหมเปิดมาข้างในไม่มีหนังสือจ้ะทันหมดจ้ะทุกคนจ้ะอ่ะโอเคในระหว่างที่ทุกคนรื้อฟื้นความทรงจำวัยเก่าของเรากันไปเราจะต้องเบรกสั้นๆแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับคิดถึงกองทุนคิดถึงบลจ.
ใช่ ทันค่ะ หนีบ ทันจ้ะ
อีสปริงประเทศไทย วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิดคุณประโยชน์เต็มกล่อง Farmhouse Royal ขนมปังสไลด์หนานุ่มประโยชน์แน่นเต็มเต็มแผ่นดูแลด้วยสิ่งดีๆจากข้าวโอ๊ตอบตาแมคกาเรตนะครับรวมถึงไอชินน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Holis by เอส ซี จี พี พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ